นี่คือเรื่องสำคัญ สิ่งที่เราควรจำ จดจำให้ขึ้นใจ เรื่องของพืชนั้นมันไม่ยากเลย ยังจำได้ไหมเรื่องที่มาดามเคยได้สอน การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชไง เรื่องที่เล็กๆแต่ว่ามันน่าสนใจ เราเอามาเรียนเป็นบทเพลงให้เธอฟัง
เริ่มจากเรื่องแรกมาจากเรื่องโกนั้น มันได้นับเป็นภายนอกและภายใน เช่นกาวิโจหรือจีโอปีซึมไง แยกออกเป็นสองบวกหนึ่งคือเราเป็นไปตามแรงส่วนลบนั่นจะเป็นยอดมันนี้ขึ้นไปส่วนเรื่องแสงยอดจะเอ็นไป รากนั้นจะหนีออกไปจากแสง
ได้มีเคมีเข้ามาก่อนอนุจะโน้มเข้าหา เข้าไปยังตัวของที่ซึ่งกันเมล็ดขึ้นมานั่นคือรังไข่นั่นไง การเคลื่อนไหวที่ตอบสนองต่อกับการที่ถูกสัมผัส นั่นก็คือมือก่อนแก้ของต้นองุ่นและพืชตระกูลแตง ไฮโดรทรอปิซึม รากนทรอปิซึม
เมื่อเราพูดถึงเรื่องของโฟโตนาสตี นั่นก็คือการหุบใบของตัวดอก เทอร์โมนาสตีคือเรื่องอุณหภูมิ ดอกไม้จะบานเมื่อแดดเริ่มร้อนจัด
เราพูดถึงเรื่องยอดแยกย้ายกลการแยกย้ายไปมาด้วยออกซิน และถ้าต้นนั้นแยกย้ายไปมา มันเป็นเพราะอะไร
ต้องพยุงลำต้นเอาไว้เพราะอะไรเพราะทำไมไม่รู้เลย ไม่อย่างนั้นคงจะรู้จากคานที่ได้กล่าวเอาไว้เหมือนกับต้นพริก
มีเซลล์ที่ชื่อพังไว้นะเมื่อตัวเรานั้นเธอแต่มันเข้าไปใบจะหุ้มเพราะแรงดันเต็งภายในการนอนหลับของพืชชื่อทั่วก็เป็นเหมือนฉันไหม ยะลาปากไปเปิดละปีก็เป็นเพราะแรงดันเต็งภายในที่คอยสั่งการ
นี่คือสิ่งที่เราได้รู้ นี่คือสิ่งที่ครูได้สอน เพราะว่ามันคือการเรียนรู้ ที่พวกเราต้องเอาไปสอบทางโอเนและแกแค่บ้าบอทั้งหลายไม่รู้ว่ามันจะมากไปไหม แต่ทั้งหมดที่ทำมานี้ ก็เพื่อให้ทุกคน นั้นจำให้มันขึ้นใจ และได้เกรดเสียอย่างที่ฝันว่าจะได้มันมาครอง
ฝัน เอาไว้ แค่แค่ฝัน เอาไว้ นี่คือเรื่องสำคัญ สิ่งที่เราควรจำ จดจำให้ขึ้นใจ เรื่องของพืชนั้นมันไม่ยากเลย